สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องพงพาสุขุสุคนยำแรงๆเด้อพี่น้อง เมื่อนี้ก็ลกกาคือเก่าเนาะพี่น้องลกกาคือเก่าไอ้กัปตันเพิ่นกำลังอ่า ตัดหางกะให้วัวอยู่เนาะพี่น้อง
ให้บ่าวต้นเป็นตากล้อง
ให้บ่าวเทินเป็นตากล้องให้เนาะพี่น้อง โอ้ยมองไปนี่มองไปนี่ก็ยากขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิมีน้องบูมน้ำเนาะพี่น้อง
สบายดี เห็นอยู่บ่
เห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มัดก้าย่ามคำๆแรงๆพี่น้องเอ้ย จะหลายเติบแล้วพี่น้อง แต่มันจักเสียบน้องบูม ห้าร้อยแล้วบ่
ร้อย ร้อยบ่
โอ้เก่งเนาะน้องบูมมื้อนี้เนาะ
เนาะน้องบูมมีเนาะคนเก่งเนาะพี่น้องมาแต่งกันรถแสนหนึ่ง <laughs> ก็หยอกไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอย่างกระวังกล้องนะพี่น้องกล้องก็สั่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องไอ้กัปตันกำลังตัดหางกะให้วัวอยู่เนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี ตัดหางกาให้งัวพี่น้องที่มา อัปเดตเรื่องงัวปลาดำพี่น้อง มาอัปเดตเนาะมีข่าวดีพี่น้อง อัปเดตงัวปลาดำ เดี๋ยวตัดอีกจักหน่อยก่อน ลงไป
เอาปลาดำกับวัวเต่าแม่ละพี่น้องเอ้ย
งัวเท่าแม่งัวเท่าแม่
เอฟ ซี ภาษีเอิ้นปลาดำปลาดำเนาะไอ้กับเพิ่นก็ เอิ้นว่าปลาดำเนาะแนะนำผู้จักเนาะพี่น้องปลาดำ
ตัดหางกะ
ตอนนี้ก็กำลังกำลังค่ำกำลังมืดพี่น้องเอ้ย
เสียงเกียด
บรรยากาศกำลัง
เสียงเกียดที่หน้าห้องออนแอดออนแอดพี่น้อง
หกโมงสิเข้าหนึ่งทุ่มพี่น้องเอ้ย
อ่า
หกโมงกำลังไปหนึ่งทุ่มพี่น้องมันก็เริ่มมืดแน่แล้วนะพี่น้อง
ตัดไว้ ดำมื่นเศร้าพี่น้องกัปตันตื่นแต่เด็กๆพุ่นละ ตื่นมากก็มาค้น ลง ค้นลงหน่วยหน้าพุ่นละ ไปหมอเทิน พาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวปลาดำพี่น้องไป
มาพี่น้อง ให้วัวกินก่อนนะพี่น้อง
เดี๋ยวมันสิมืดก่อนพี่น้องที่ได้เบิ่ง จังหน้าที่
นะพี่น้องก็ได้สองนาที ทั้งนั้นก็ พ่อใหญ่ของอ่า สาวซุยเนาะพี่น้องพี่ใหญ่ของยายเงิงเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าออกหญ้ามาลาย ห้องนะ ห้องเนาะพี่น้องมันจะแล่นมาเลยเนาะวัววัวมันจะแล่นมาเลยเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาพี่น้อง ไอ้กัปตันพี่น้องเอ้ย โดนวัวลุมพี่น้อง ไอ้กัปตันโดนวัวลุมพี่น้อง พุทธองหยา
เข้ามาพี่ที่ เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเขาคอกมา
ทาง ทางบัตรเทิร์นกำลังห้องงัววัวพี่น้องงัวกระแลนมาไอ้กัปตันก็รีบถอก
เขาคอกคอกคอก
ขอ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 
แป้งเบิ้ง เบิ้ง คอกคอกเบิ้ง
สิมามาเบิดหรือบ่เนาะพี่น้อง
มาเบิ้ง
เดี๋ยวก็มาเบิดแหละเดี๋ยวยังยังหากระยางมา
เอาเข้าเข้า เอาไปกินไปกิน
ก็อยากมืดๆแน่เนาะพี่น้องเอ้ยมันก็อยากมืดๆแน่แหละ
เออแจ้งแจ้ง อีไล่คือบุเขา
เขาข้อเขาข้อ
เอออีไล่บ่อยากเข้า เอาเข้าไปกินเข้าไปกิน
นี่พี่น้องมันเปียกน้องลายก็ได้อย่างซ่าเนาะพี่น้อง มีข่าวดีพี่น้องน้องลายอาการดีขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
หลังจากถ้า ยาบอกกัปตันเห็ดก็บอกเทิน
ทายาได้สองมือ สองมือเนาะพี่น้องก็ซักยาไปน้ำเหน่เนาะ
สามมือเลยได้ทาน
ถ้าสามมือบ่ แล้วก็ซักยาไปน้ำเหน่เนาะพี่น้อง
อ่า
ซักยาไปน้ำเนาะ สามเข็มวิตามินแล้วก็วิตามินแล้วก็ กันปอดนั่นแหละพี่น้อง
พี่น้อง ไอหลังจากถ้าปวกไปตุ่มตุ่มมันกระหยุบเด้อพี่น้องเด้อ
หยุบลงเนาะ
ถือว่าดีเนาะ ถือว่าใส่ได้ผลแหละพี่น้อง แชร์ต่อๆเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนะคลิปบ่าวกัปตันเหตุไอ เอาปวกท่านะเนาะ
แชร์ต่อหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ข่าวดีโอ้บ่าวกัปตันระยะมันตักก้นอยู่ไงนี่เขาแหลมๆนี่ โอ้
<laughs>
ย โอ้กินเป็นตาแซ่บแท้ คือสีแซ่บขนาดกล้าห้างกล้าอ่อนพี่น้องเลย
อังกาอ่อนพี่น้อง มันใหม่ๆเด้ ตัดมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ หอมๆ
สองสี่หกเจ็ด สองสี่หกแปดแปดโต
แต่เก่าสิบสองโต
เก้าตัวหนึ่งตายพี่น้องเมใหญ่เลยเมละเมนะ
ตัวหนึ่งตาย กระต่ายน้ำเน่หลายโตเติบ
ตายพี่น้องตายโอ้เป็นตาตาเสียดายเนาะแม่ง่ายใหญ่กว่าซุปนี้อีกแม่นะ
ตายแล้วกัน แมน
ตาเสียดายพี่น้อง เห็นหน้าอยู่นี่
เห็นเห็น
โอ้มีแต่แม่งามๆ
แต่เก่าน้องไล่พี่น้องก็เห็นนั่นแหละพี่น้องงามสำไรเนาะน้องไล่เนาะ
ทั้งงามทั้งอ้วนและ นี่คือสิรอดตายอยู่พี่น้อง
นี่เนาะ อันเป็นอันเป็นน่ะตระกูลเดียวกันเบิดได้น่ะ
อืม
ตระกูลเดียวกันเบิดแม่ด่าง
ติดเม
แม่ด่างน่ะเป็นแม่ของ แม่เขานี่เนาะ เนี่ยก็เป็นแม่ของน้องลายแต่ก็เป็นแม่ของน้องเหลืองเหลืองหลังทองนะ นี่พี่น้อง
คลิปนี้กัปตันมาอัปเดตงัว แม่ของบ่าวกัปตันเองเนาะ
แน่นอนนี่
คือว่า กินยากินข้าวแล้วพี่น้องอาการดีขึ้นหลาย
ย่างกับไปได้เลยเนาะพี่น้อง
อ่า
ต้องพาย่างไปอยู่เช้านี่ก็ได้แน่ไปกินยาแน่ครับเมื่อย
โอ้เขางามอีหลีอันนี้นะ โอ้ยยามันตักก้นกับพวกแห้งไอ้
<laughs> เขามันยาวตั้งแต่ใดมานี่
เออ ยามันตักก้นกับพวกแห้งพี่น้องเลย
ตัวยังหนุ่มอยู่เนาะพี่น้องหากแต่เขายาวแฮง
จักหน้าที่อะไรบอเทิร์น
เจ็ดนาที
เออตู้ก่อนเด้
บ่มี
เออร่วมเบิดนะ
น้องเบิดนี่ เดี๋ยวเพิ่มแสงขึ้นนิดนึง
แม่งตาอูดแม่งง่วงห้องเอกเอกเลยพี่น้อง อันนี้เอาไว้ตัดใส่มืออื่นเศร้า เอาไว้ตัดมืออื่นเศร้าให้ง่วง
น้องไล่ก็บอกว่าเสียบอะไรพี่น้องเลย <laughs> น้องไล่กินบ่ทันหมูซ้ำน้องไล่เฮานี่ <laughs> ถ้าผู้ญาติตูดเอาตูดเอาไปเบิด
กินยังบ่แซ่บปานใดเด้
บ่ถ้าผู้ประตูดเอาตูดเอาไปเบิด <laughs> ใส่ปากตูดเอาน้องไล่บ่ได้กิน
เออ ตูดหวงอีก
มีการตูดห่วงอีกพี่น้อง
<laughs> ไอ้ มือได้กะค่ำพี่น้อง มือได้กะค่ำมืดจึงได้เมื่อเฮือน ยามมื้อเช้ากับกัปตันก็ตื่นมาแต่เช้าพุ่นเนาะ มื้อคืนนี่ก็เออมื้อเช้านี่ก็ กัปตันก็มาไถนา ไถนาถาเฒ่าพ่อเฒ่าพ่อท่านเลยตื่นนอนเพิ่นก็ กัปตันไถแล้วเพิ่นก็ลงมาคาดเนาะ
บ่เทิงก็นอนห้องบ่รับเนาะพี่น้องยุงกินเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
แน่แน่แน่ โอ้ย
<laughs> ยุงกินเบิดคืนพี่น้องไผดับ
อันนี้ บ่ได้กางมุ้งบ่
บ่ได้กางมุ้ง
โอ้ยฮอดสิเป็นไข้เลือดออกตายพุ่นแล้วพี่น้องเลย ไอ้
<laughs> ที่นอน
คอกคอกหญ้านี่ก็เปื่อยเบิดเลยเนาะ ฝนฝนตกห้ามเปื่อยเบิดละคอกหญ้าเพิ่น
แม่น
ก็จังได๋ก็ ดีใจแทนแม่เนาะที่งัวอาการดีขึ้นพี่น้อง ยาเฮาก็ทาก็ได้สามมื้อ สามสี่มื้อเบิด แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเลยอาการมันดีขึ้นแล้วบ่ได้เฮ็ดเลยบานนี้
บ่ได้เฮ็ดพี่น้องมันดีขึ้นเลยเนาะ มันโยบเนาะแต่น้อง
มันกินหญ้าได้อิหยังได้
น้องไล่นี่จับง่ายท่าง่ายสุดเนาะพี่น้อง
อืม
ตัวอื่นนี่ว่าสิท่าเนี่ยโอ้ยแล่นปบแหละพี่น้อง
โอ้ยอยากอยาก อยากจะกินบ่ได้ โอ้ยผู้มันไหลลงหลุมผู้ปานงัวน้อยแล้วสิจกถึง อืมอยาก เออเพิ่นอยาก เดี๋ยวหาก็กินหญ้าได้เนาะ <laughs>
มีหอดใบกล้วย
จักนาทีฮอดสิบแล้ว
<laughs> อ่า
เอาเนาะกัปตันก็สิ
โอเค ปิดคลิปแล้ว
สิเมื่อเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย
เอา
เออสิเมื่อเฮือนแล้วเนาะ ไปละ โอเคพี่น้องก่อนอื่นก็ ขอขอบพระคุณเนาะ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ยังฮักแพงที่ยังติดตามช่องบ่าวกัปตัน แล้วก็เข้าเบิ่งเข้าชมเนาะ ถึงสิน้อยก็บ่เป็นหยังเนาะกัปตันขอคุณฮักกัปตันจริงๆมักกัปตันจริงๆเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆมาฮอดนี้กัปตันก็สิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง